สวัสดีค่ะ คงเคยเจอกันมาบ้างนะคะ กับสถานการณ์ในออฟฟิศที่บางทีความเก่ง หรือผลงานที่เราทุ่มเทไปสุดๆ เนี่ย อาจจะสู้สายสัมพันธ์พิเศษ หรือที่เอ่อเรียกกันตรงๆว่าเด็กเส้นไม่ได้เลย เป็นเรื่องที่สร้างความอึดอัดใจได้ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ เจอได้บ่อยเลยครับในหลายองค์กร
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ โดยใช้ข้อมูลจากพอดแคสต์ซีรีส์เกมเงาในองค์กร ระบบอุปถัมภ์และเส้นทางสู่ความก้าวหน้า โดยเฉพาะจากตอนที่ เก้า ที่พูดถึงการรับมือเมื่อระบบอุปถัมภ์มันกลายเป็นเหมือนกำแพงขวางทางเราอยู่จริง ๆ ก็คือเราจะมากลั่นแก่นสำคัญ แล้วก็ดูทางเลือกที่เป็นไปได้จากแหล่งข้อมูลนี้กันค่ะ
ครับ ประเด็นนี้เป็นความท้าทายที่เอ่อเกิดขึ้นจริงเลยนะครับ แล้วก็กระทบความรู้สึกคนทำงานไม่น้อย การทำความเข้าใจทางเลือกอย่างชัดเจน อย่างที่แหล่งข้อมูลเขานำเสนอเนี่ยเลยสำคัญมากๆครับ จะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงต่อ
การเข้าใจทางเลือกนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ เพราะบางทีเราอาจจะเอ่อติดอยู่กับความรู้สึกท้อแท้ไปเลย งั้นจากแหล่งข้อมูลนี้พอจะสรุปได้ไหมคะว่า พอเจอสถานการณ์ที่ผลงานเราสู้เส้นสายไม่ได้จริง ๆ เนี่ย มันมีทางเลือกที่เป็นรูปธรรมอะไรให้เราพิจารณาบ้างคะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลเขาสรุปทางแยกหลักๆ ไว้เอ่อสามทางครับ คือ หนึ่ง อยู่สู้ต่อก็คือพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานต่อไปเรื่อยๆ สอง. ปรับตัวเพื่ออยู่รอด อันนี้คือหาทางทำความเข้าใจ แล้วก็อาจจะต้องเล่นตามเกมในองค์กร หรือสร้างสัมพันธ์กับคนที่มีอำนาจ แล้วก็ สาม ครับ ตัดสินใจย้ายงาน ไปหาโอกาสในที่ที่อาจจะเอ่อให้ความสำคัญกับผลงานมากกว่า
อืม ทางแรกอยู่สู้ต่อนี้ฟังดูเหมือนต้องใช้พลังใจเยอะมากเลยนะคะ แหล่งข้อมูลได้ให้รายละเอียดเพิ่มไหมคะว่า การสู้แบบไหนถึงจะมีโอกาสสำเร็จ หรือว่าต้องมีปัจจัยอะไรประกอบบ้าง ไม่ใช่แค่สู้ไปเรื่อยๆ จนหมดไฟไปเอง
มีครับ เขาชี้ว่าการอยู่สู้ต่อเนี่ยจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อมีปัจจัยสนับสนุนบ้าง อย่างเช่น เรามีหลักฐานผลงานที่ชัดเจน จับต้องได้จริง ๆ หรือว่ามีหัวหน้าหรือผู้บริหารบางส่วนที่ยังเห็นคุณค่าในตัวเราอยู่ หรือวัฒนธรรมองค์กรโดยรวม มันยังไม่ได้แข็งตัวจนเกินไป คือยังพอมีช่องให้เราแสดงฝีมือได้จริงๆอะครับ แต่เขาก็เตือนไว้นะครับว่าถ้าปัจจัยพวกนี้มันไม่มีเลย การสู้ต่อก็อาจจะนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ง่าย ๆ เลย ต้องประเมินสถานการณ์ดีๆครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ต้องดูความเป็นไปได้ด้วย ไม่ใช่ดันทุรังไปเรื่อยๆ ทีนี้ทางเลือกที่ สอง ปรับตัวเพื่ออยู่รอด อันนี้ฟังดูอาจจะเอ่อสีเทาๆหน่อยนะคะ แหล่งข้อมูลได้แนะนำไหมคะว่า การปรับตัวที่ว่าเนี่ยหมายถึงแค่การเล่นการเมือง หรือว่ามีแนวทางอื่นในการปรับตัวที่เรายังรักษาหลักการของเราไว้ได้
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่าการปรับตัวเนี่ยไม่ได้หมายถึงต้องยอมทำทุกอย่าง หรือเล่นการเมืองแบบผิดหลักการเสมอไปนะครับ แต่จะเน้นไปที่การทำความเข้าใจกติกาที่ไม่เป็นทางการขององค์กรมากกว่า การสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่กว้างขวางขึ้น การสื่อสารเชิงกลยุทธ์ให้คนอื่นรับรู้ผลงาน และความสามารถของเราในช่องทางที่มันเหมาะสม หรือการหาผู้สนับสนุนหรือสปอนเซอร์ที่มองเห็นศักยภาพเรา ซึ่งมันเป็นการปรับตัวเพื่อเออนำทางตัวเองในระบบที่เป็นอยู่ มากกว่าที่จะไปเปลี่ยนแปลงระบบโดยตรงครับ
อ๋อ ฟังดูเป็นการปรับตัวเชิงกลยุทธ์มากกว่าการยอมจำนนนะคะ ส่วนทางเลือกสุดท้าย การตัดสินใจย้ายงาน อันนี้ดูเหมือนตรงไปตรงมาที่สุด แต่ก็คงไม่ง่าย แหล่งข้อมูลมีข้อแนะนำเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคนที่เลือกทางนี้ ควรจะวางแผนการออกยังไงให้เป็นประโยชน์กับตัวเองที่สุด
ใช่ครับ การย้ายงานก็ต้องมีกลยุทธ์เหมือนกัน แหล่งข้อมูลแนะนำว่าควรวางแผนเรื่องจังหวะเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่บอกว่าออกด้วยอารมณ์ชั่ววูบ การเตรียมตัวหางานใหม่ที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับผลงานจริง ๆ แล้วก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับที่เก่าเท่าที่ทำได้นะครับ เพื่อเป็นเครือข่ายในอนาคต รวมถึงการสรุปบทเรียนจากประสบการณ์ที่นี่ เพื่อไปใช้ประโยชน์ในที่ทำงานใหม่ด้วยครับ
ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ทั้งอยู่สู้ ปรับตัวหรือย้ายออก ล้วนแต่เป็นการตัดสินใจที่ต้องเอ่อแบกรับความรู้สึกไม่น้อยเลยนะคะ ทั้งความคับข้องใจ ความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลย แหล่งข้อมูลพูดถึงการจัดการกับอารมณ์พวกนี้ ควบคู่ไปกับการตัดสินใจยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ เรื่องอารมณ์นี้สำคัญมาก แหล่งข้อมูลเน้นว่าการยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อน การหาที่ปรึกษาหรือเพื่อนที่เข้าใจ การไม่โทษตัวเองว่าเป็นความผิดเรา และการโฟกัสไปที่เป้าหมายระยะยาวของเรา สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้รับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้นครับ และที่สำคัญคือแหล่งข้อมูลยังเสนออีกแนวทางหนึ่งที่เป็นเชิงรุกมากๆ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอยู่หรือไป นั่นก็คือการสร้างแบรนด์ส่วนตัวหรือ personal branding ครับ
Personal branding ได้ยินบ่อยเลยค่ะ แต่ในบริบทของการรับมือกับระบบอุปถัมภ์แบบนี้ แหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันช่วยได้ยังไงบ้างคะ มันเป็นแค่การสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี หรือว่ามีอะไรที่จับต้องได้มากกว่านั้นคะ
ลึกกว่าแค่ภาพลักษณ์ครับ ในบริบทนี้เนี่ยแหล่งข้อมูลมองว่า personal branding คือการสร้างคุณค่าที่พิสูจน์ได้ของเรา และทำให้คนอื่นรับรู้ในวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในองค์กรปัจจุบันเท่านั้น มันคือการระบุความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของเรา การพัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการจริง ๆ การสื่อสารจุดแข็งของเราออกไปอย่างสม่ำเสมอ อาจจะผ่านงานเขียน การพูด หรือการสร้างเครือข่ายนอกองค์กร สิ่งนี้จะช่วยสร้างอำนาจต่อรองให้เราครับ ไม่ว่าจะใช้ต่อรองภายในองค์กรเดิม หรือเป็นใบเบิกทางไปสู่โอกาสใหม่ๆข้างนอก มันคือการสร้างเส้นทางของตัวเองที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับระบบภายในเพียงอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ มันคือการสร้างทางเลือกแล้วก็อำนาจให้ตัวเอง จากพื้นฐานความสามารถจริง ๆ ของเรา สรุปแล้วดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญ คือการประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านก่อน เลือกทางที่เหมาะกับตัวเองที่สุด และไม่ว่าจะเลือกทางไหน การจัดการอารมณ์ และการสร้างคุณค่าส่วนตัวหรือ personal branding นี่ เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปเลย
ถูกต้องครับ คือมันเป็นการตัดสินใจว่าจะเผชิญหน้ากับระบบปัจจุบันยังไง สู้ ปรับ หนี ควบคู่ไปกับการสร้างรากฐานความก้าวหน้าของตัวเองในระยะยาว ผ่านการสร้างแบรนด์ส่วนตัว เพื่อให้เรามีไพ่ในมือมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
เป็นการมองไปข้างหน้าจริง ๆ ค่ะ แม้ว่าเราอาจจะเปลี่ยนแปลงระบบอุปถัมภ์ในองค์กรได้ยากเย็น แต่เราสามารถสร้างเส้นทางความก้าวหน้าในแบบของเราเองได้คำถามสุดท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อก็คือ นอกเหนือจากทางเลือกเหล่านี้แล้ว มีวิธีอื่นอีกไหมที่เราจะสามารถออกแบบเส้นทางความสำเร็จ และความพึงพอใจในอาชีพการงานของเราได้ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป เป็นเรื่องที่แต่ละคนคงต้องหาคำตอบในแบบของตัวเองต่อไปนะคะ